สวัสดีจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีพามาเบิงประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 เรื่องพายุดีเปรสชันลงวันที่ 19 กรกฎาคม 64 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของมื้อนี้ 19 กรกฎาคม 64 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแฮงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้วมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 21 องศาเหนือลองจิจูด 113 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนโตทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าจะทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไปส่งผลทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนั่นหมายความว่าประเทศไทยของเราก็สิมีฝนหลายขึ้นฝนเยอะขึ้นฝนชุกเนาะหากอยากติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ไปได้ที่ www.tmd.go.th หรือโทร 023994012 ถึง 13 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเด้อจ้าหรือไผขี้คร้านไปเบิ่งกะถาฟังกับพยากรณ์อากาศภาคอีสานช่องนี้ได้เลยกี่สินำข่าวสารมาแจ้งมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้กี่ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย